สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ลูกหลาน สี่สองแปดเก้า Channel ค่ะ กลับมาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะ สำหรับงวดวันที่ สิบหก สิงหาคมค่ะ กลับมาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะ ยามแลงๆ อยู่แถวบ้านของลูกหลาน สี่สองแปดเก้า Channel นี่แหละค่ะ เป็นจังไหนกันแน่น้อ หลังจากหวยออก พ่อใหญ่แม่ใหญ่ทั้งบ้านมันไผมีโชคมีหมาน คอมเมนต์มาบอกกันใต้คลิปวิดีโอได้ค่ะ ชอบหรือบ่ชอบเห็นนำหรือว่าบ่เห็นนำจังไดกะ คอมเมนต์มาบอก มันไผมีตัวเด็ดตัวดีกะไลน์มาบอกลูกหลาน สี่สองแปดเก้า ในเด้อได้เอามานำเสนอเป็นแนวทางแบ่งปันให้กับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ทั้งบ้าน พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งกันค่ะ สำหรับมื้อนี้สิพาไปตามเลขของเซียนยอดบุรีรัมย์ค่ะ สำหรับงวดที่ผ่านมา เพิ่นให้ห้าเก้าสามค่ะพ่อแม่พี่น้อง เกือบแตกสามโตค่ะ ติดแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง หลับบ่น้อ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะเซียนยอด
ครับ สวัสดีครับ
มาขอโชคขอลาภค่ะงวดวันที่ สิบหก สิงหาคมค่ะ มาตามต่องวดให้กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เลยค่ะ
ครับครับ
เป็นยังไงบ้างเนาะงวดที่แล้วเซียนยอด
ครับก็เกือบจะแตกไอ้สามตัวเลย
ใช่
ได้
ใช่ค่ะ
จะได้ครับแต่ให้วิ่งวิ่งห้าบนก็ได้อยู่ถ้าใครวิ่งตาม
ค่ะ ค่ะ เลขเลขวิ่งเซียนยอดนี่ไม่เคยหลุดเลยนะคะ
ครับ
ให้ทางช่องมาสามสี่งวดไม่เคยพลาดเลยค่ะ
ครับ ครับอ่าเตรียมพร้อมหรือยังครับ
พร้อมเลยค่ะ บอกได้เลยค่ะ
ครับเอาวิ่งวิ่งเอาเอาวิ่งบนก่อนเลยครับวิ่งแปดครับตัวเดียว
ค่ะ เด่นบนที่แปดเลยนะคะเซียนยอด
ครับวงกลมมาเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ จับคู่สี่แปดสอง
จับคู่ สี่แปดสองค่ะ
ครับสี่แปดสาม
สี่แปดสามค่ะ
ห้าแปดหนึ่ง
ห้าแปดหนึ่งค่ะ
ครับหกห้าแปด
หกห้าแปดค่ะ
ศูนย์สี่สี่
ศูนย์สี่สี่ค่ะ
ครับเอาวงกลมเล่นเลยครับตามตัวบน
ค่ะ
สองครับ
ค่ะ
ครับสี่แปดสองครับเอา
สี่แปด
จับคู่บนอีกแปดแปดสองครับ
สี่แปดสองนี่สัญญาณเอาให้ให้วงกลมเลยใช่ไหมคะตัวนี้
ครับครับตัวเด่นเหมือนงวดที่แล้วไอ้เก้าสามนะถ้าถ้าถ้าขึ้นก็สี่แปดสามครับ
โอ้โห ค่ะค่ะ
อ่าทีนี้สองตัวบนครับแปดสอง
สองตัวบนนะคะ แปดสองค่ะ จับคู่ให้ แปดสองค่ะ
ครับแปดสองวงกลมเลยครับแปดสอง
ค่ะ
แล้วก็แปดสาม
แปดสามค่ะ
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งค่ะ
ห้าแปด
ห้าแปดค่ะ
สี่สี่
สี่สี่ค่ะ
ครับอ่าที่ที่ไม่ได้วงกลมมันเป็นตัวรองนะครับอ่าทีนี้
อ๋อค่ะ
วิ่งวิ่งล่างเลยครับ
ล่างค่ะ เด่นตัวไหนคะ
ล่างเด่นสี่ครับสี่ตัวเดียว
เด่น เด่นสี่ให้สี่ตัวเดียวเลยนะคะเซียนยอด
ครับให้สี่ตัวเดียวเลยแล้วก็
โอ้โห เน้นๆให้เลย
จับคู่สี่เก้า
จับคู่ให้ สี่เก้าค่ะ
ครับแล้วก็ตัวรองก็ห้าแปด
ห้าแปดค่ะ
ครับตัวรองที่ที่วงกลมสี่เก้าเลยครับวงกลมสี่เก้าตัวเดียว
โอ้โห เน้นๆเลยนะคะเซียนยอด
ครับ
คัดมาแบบเจ๋งๆเลย
ครับเน้นๆเลยให้ครับให้เป็นเนิ่นๆอย่างนี้แหละดีจะได้ออกอากาศนานๆจะได้เขารู้เยอะอย่างนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ครับทีนี้ก็
ให้ต่องวดเลย ค่ะ
ครับไม่ต้องงวดนี่แหละดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เอ่อไอ้โทรศัพท์ผมไม่รู้มันเป็นอะไรมันขัดขัดเขินเขินเมื่อกี้
ค่ะ อ๋อค่ะ
มาโทรมาโทรไปแล้วมีอะไรหรอกเอ็ดอะไรลงไปบ้างนี่มันมันกดไม่เห็นเลยผมไปเห็นในครั้งที่สอง
ค่ะ อ๋อ ว่าแล้วโทรติดต่อยากอยู่เหมือนกันค่ะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องมีได้โชคได้ลาภก็มีน้ำจิตน้ำใจให้กับเซียนยอดบ้างเนาะ
ครับแต่ผม
เดี๋ยวลูกหลานจะเอาเบอร์โทรขึ้นหน้าจอให้ค่ะ
ครับ ไอ้ไอ้มันมันโทรยากอ่ะมันขัดขัดเขินเขินอยู่บางครั้งต้องกดหลายครั้งอย่างนี้นะ
ค่ะ งวดนี้ละค่ะจะได้โทรศัพท์ใหม่ค่ะเซียนยอด
ครับแต่งวดนี้ผมมั่นใจว่ายังไงต้องแตกแน่นอนแหละ
อืม ค่ะ ถ้าเซียนยอดมั่นใจเนาะ ยังไงก็ได้อยู่แล้ว เพราะว่า โอ้โห
ครับ
มัน มันแค่จับคู่เนาะเซียนยอดเนาะ
ครับ
อืม
แต่แต่วิ่งผมไม่ไม่เคยให้วิ่งเยอะเหมือนคนอื่นนะผมว่าจะตัวเดียวตัวเดียว
หรือ ใช่ ให้
ถ้าให้เยอะมันจะตับตน
ให้ตัวเดียวตลอดเลยค่ะ ตัวเด็ด แล้วก็เข้าตลอดเลยค่ะ
ครับ ครับเข้าตลอดเลยวิ่งเยอะมัน้ถ้าถูกมันจะให้วิ่งตามตัวอย่างเงี้ย
โอ ค่ะ
มันจะวิ่งงวดที่แล้วว่าวิ่งห้าวิ่งหกวิ่งเจ็ดอะไรเงี้ยถ้าวิ่งทุกตัวแล้วถูกตัวเดียวมันก็ไม่คุ้ม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ครับผมไม่เคยให้เยอะอย่างเขาหรอก
ตัวเดียว ค่ะ
แล้วแล้วผมไม่ไม่บอกด้วยนะว่าอยู่หลักไหน
ค่ะ
มันไม่มีใครจะแน่นอนขนาดนั้นหรอกแบบว่าให้แต่ภายในการตัวนั้นมีตัวเดียวก็เอาแล้วอย่างนี้นะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับ
เน้นๆให้แบบเนี้ย เอ่อ เอฟ ซี ทางบ้านชอบมากค่ะ
ครับนี่แหละ
เน้นๆน้อยๆหางค่ะ ชอบมากเลยค่ะ
ครับก็ก็ไม่มีอะไรครับงวดนี้ก็ได้แค่นี้แหละก็ตัวเน้นๆก็ให้วงกลมไปแล้วก็ขอฝากเอฟ
ค่ะ
ซี ช่วยเอ่อกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องด้วยนะครับ
โอ้ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับแล้วก็
ไม่มี เซียนยอดคะจะมีโค้งสุดท้ายอีกไหม ไม่มีแล้วเนาะ
ไม่มีหรอกครับถ้ามียังไงเดี๋ยวผมจะจะโทรไปบอกครับไม่ยากหรอก
ให้แค่นี้แล้วจบเลย โอเคค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ ครับแล้วก็ขอให้ทางช่องเอ่อมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ
ค่ะ สาธุ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับแล้วก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองไป
สมพรปาก
ก้าวหน้าไปเรื่อยนะครับ
โอ้ขอบคุณมากๆค่ะเซียนยอด
ให้มีครับขอให้มีโชคมีลาภด้วยกันนะครับ
ค่ะ แค่เมตตาให้ตัวเลขมานี่ก็โอ้โห ดีมากๆแล้วค่ะ
ครับ ครับแล้วผมจะให้ไปทุกงวดเลยครับมันก็ไม่แน่นอนนะบางครั้งอาจจะผิดพลาดบางครั้งอาจจะเข้าเลยเนี่ยผมแต่แต่แต่ผมไม่ทิ้งหรอกผมจะให้ทุกงวดไปเลย
ค่ะ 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 มันก็มีเข้ามีหลุดนะคะ
ครับธรรมดาก็เลยคำนวณเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ พ่อแม่พี่น้องที่แบบเพิ่งเพิ่งเข้ามาใหม่ เพิ่งเห็นก็ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ
ครับเพื่อเป็นแนวทางถ้า
ลองพิจารณาดูค่ะ ค่ะ
ครับถ้าชอบก็พิจารณาจัดถ้าไม่ชอบก็ขัดไปก็ไม่ว่าอะไร
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะเซียนยอด ใช่ค่ะ
ถ้า ครับถ้าว่ามันสมสมหวังหรือว่าชอบใจก็งวดหน้าเอาใหม่ก็ได้
ค่ะ ได้ค่ะ เผื่อ
ครับ
พ่อแม่พี่น้องที่มีโชคมีลาภเนาะ จะได้มีน้ำจิตน้ำใจให้กับเซียนยอดบ้างเนาะ เดี๋ยวขึ้นหน้าจอเบอร์โทรให้ที่หน้าจอนะคะ
ครับ ครับ ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ขอบคุณเซียนยอด
นี่
เหมือนกันนะคะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
พี่น้องสำหรับตัวเลขของเซียนยอดบุรีรัมย์ค่ะ เพิ่นเมตตาให้มาแล้วเด้อสำหรับงวดวันที่ สิบหก สิงหาคมค่ะ ตัวเลขของเพิ่นกันหน่อยๆหางค่ะ ตัวเด่นนี่เข้าตลอดค่ะ เท่าที่ให้กับทางช่องมา สามสี่ งวดแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องบ่เคยหลุดเลยค่ะ เพียงแต่ว่าจับคู่เท่านั้นเองนะคะ ถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องมีตัวเด็ดตัวดีก็จับไปใส่นำกันก็ได้ค่ะ ซ้อมไปเบิ่งเป็นแนวทางก่อนก็ได้เนาะ ก่อนจากกันในคลิปนี้ขอฝากแคลเซียมไว้นำค่ะ แคลเซียมและแมกนีเซียมนะคะ แคลแมกค่ะ บรรเทาอาการปวดข้อ ปวดกระดูก ปวดหลัง ปวดเอว เพิ่มมวลกระดูก โรคเกาต์ ลุกก็โอย นั่งก็โอย ช่วยได้ค่ะ แคลแมก มีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกให้คิดถึงแคลแมกเด้อ ไลน์มาหาลูกลูกหลานก่อนก็ได้ค่ะ สอบถามรายละเอียดกันค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเด้อพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ